เหตุผล เป็นร้อยเป็นพันที่จะ ทำให้เธอและฉัน ดูเหมือนยิ่งรักยิ่งห่าง สวัสดีครับผม guitarbasic.net นะครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับนะครับวันนี้เราก็จะมานะครับ ฝึกเล่นเพลงนะครับยิ่งรักยิ่งห่างของคุณสิงโตนำโชคนั่นเองนะครับ Good evening, how are you today? Today I will train you to play guitar the song of ยิ่งรักยิ่งห่างนะเป็นไงครับผมสเตรสเสียงของผม ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเจ้าของภาษาร้องไห้นะครับ เพลงนี้นะครับ Intro นะครับ เรามาดูคอร์ดกันก่อนนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับอาจจะสงสัยว่านะครับ คอร์ดนะครับที่ใช้เล่นก็เห็นเป็นคอร์ด G นะครับ G7 แล้วก็คอร์ด C นะครับ แต่ทำไมนะครับ ต้นฉบับเขาถึงนะครับวางมือนะครับ เฟรตข้างในนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลำดับกันนะครับจากคอร์ดแรกที่ใช้นะครับก็คือคอร์ด G นั่นเองนะครับคอร์ด G นะครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูนะครับ คอร์ด D นั่นเองฮะ D minor นะครับ D minor นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการไล่คอร์ดมานะครับ D นะครับ ไล่มานะครับ2เฟรตก็จะเป็น E ครับ จากนั้น นะครับก็จะเป็นนะครับเลื่อนมา1เฟรตนะครับก็จะเป็น F นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น G นะครับ ขยับมา2เฟรตนะครับ อยู่ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ อยู่เฟรตที่7นั่นเองนะฮะ นะครับตรงนี้นะครับเล่น fret ที่ 7 กับ fret ที่ 8 นะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็นะครับ เราก็จะมีการเล่นนะครับ สายที่ 4 นะครับ fret ที่ 9 ด้วยนะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นคอร์ด G นะฮะคอร์ด G นะครับทีนี้นะครับ ลักษณะการจับคอร์ดนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับผมจะนะครับ ฟอร์มคอร์ดนะครับ คล้ายๆกับ B minor นะครับ B minor ก็คือนะครับ นิ้วชี้นะครับผมจะทาบเอาไว้นะครับ ตั้งแต่สายที่ 4 ลงไปนะครับทาบไว้นะครับแล้วจากนั้นนะครับ นิ้วกลางก็กดสายที่2นะครับ fret ที่3นะครับแล้วก็ ที่เหลือนะครับก็จะเป็น นะครับ ตำแหน่งของ B minor นะครับก็คือ นะครับสายที่ 4 แล้วก็สายที่ 3 นั่นเองนะครับ นะจากนั้นนะครับผมจะขยับมาเล่นนะครับ โดยนิ้วชี้จะวางที่ fret ที่ 7 นะครับ แล้วก็เล่นสายที่ 4 3 2 อันนี้ก็คือนะครับคอร์ด G นั่นเองนะครับคอร์ด G นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคอร์ด G7 นะครับ G7 นะครับจับเหมือนกับคอร์ด D7 นะครับ นะฮะก็คือนิ้ว ชี้จะกดที่สายที่2 fret ที่1นะครับแล้วก็ นี่นะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นสายที่3นะครับ fret ที่2กับสายที่1 fret ที่2นะครับ จากนั้นเลื่อนมานะครับ ตำแหน่ง นิ้วชี้ก็จะมาอยู่ตรงนะครับตรง fret ที่6นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เล่น fret ที่6กับ fret ที่7นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นคอร์ด C นั่นเองครับ C นะครับ คอร์ด C นะครับ คอร์ด C นะครับก็มาจากคอร์ด F นั่นเองนะครับจับคอร์ด F นะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ2บาร์ก็จะเป็น G นะครับ2บาร์นะครับหรือว่า2 fret ก็จะเป็น A นะครับ จากนั้น นะครับมาอีก2 fret ก็จะเป็น B นะครับจากนั้นอีก1 fret ก็จะเป็น C นั่นเองนะครับ นิ้วชี้จะอยู่ที่ fret ที่8นั่นเองนะฮะ ที่เหลือนะครับเล่น8นะครับ90นะครับ fret ที่8 fret ที่9 fret ที่10นะครับ อันนี้คือการ ฟอร์มคอร์ดตำแหน่งคอร์ดนั่นเองครับ นะครับต่อไปนะครับเราก็มาดูนะครับลักษณะการเล่นกันนะครับว่านะครับมีลักษณะการเล่นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราฟอร์มคอร์ด G แล้วนะครับ เราก็จะทำการดีดนะครับสายที่4นะครับ3 2 1 พร้อมกัน นะในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นสายที่3ครับ แล้วก็ดีดขึ้นมานะครับ1 2 3นะครับลักษณะนี้ ดีดนะครับตอนแรกดีดพร้อมกันก่อนครับ4 3 2 1นะครับดีดไป จากนั้นเล่นสายที่3จากนั้นดีดขึ้นมานะครับ1 2 3นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ นะครับช้าๆก่อนก็ได้ครับ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น G7 นะครับ ขยับช้าๆนะครับเนี่ย แล้วก็ดีดขึ้นนะครับ2ครั้ง นะครับการดีดก็คือดีดสายที่1 2 3นะครับ พยายามอย่าโดนสาย4 5 6นะฮะ ถ้าดีดมันจะเพี้ยนไปเลยนะครับ ดีดให้ถึงสายที่3ก็พอ2ครั้งนะครับ ต่อไปก็ไปจบที่คอร์ด C นั่นเองนะครับ C ก็นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือเล่นสายที่6นะครับ ถ้าใครไม่ถนัดจะจับแบบทาบนะครับในลักษณะนี้ก็เล่นสายที่4แทนนะครับ อันนี้ผมเล่นสายที่6นะครับ ก็6นะครับแล้วก็3 2 1นะ6แล้วก็3 2 1นะครับถ้าใครจับแบบนะครับ แบบทาบในแบบทาบครึ่งนะครับในลักษณะนี้ก็คือ ก็นะครับ4 3 2 1นะครับ6นะครับ3 2 1จากนั้นนะครับดีดสายที่4ครับ จากนั้นก็ดีดขึ้น นะครับดีดขึ้นก็1 2 3เนี่ยดีดพร้อมกัน2ครั้งนะครับ ดีดตอนแรกดีดหมดก่อน จากนั้นก็4ขึ้น4ขึ้นนะครับ4ขึ้น4ขึ้น นะครับดีด4ขึ้น4ขึ้นนะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับก็แค่นี้เองนะฮะสำหรับ Intro นะครับ เล่นทั้งหมด2รอบนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Intro นะครับก็ลองเอาไปฝึกกันก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ